กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านหนองศรีจันทร์ หมู่ที่ ห้า ตำบลหนองบัว อำเภอรัษฎา จังหวัดตรัง จัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ หนึ่ง ธันวาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ที่ทำการกลุ่มตั้งอยู่เลขที่ ยี่สิบสี่ทับหนึ่ง หมู่ที่ ห้า ตำบลหนองบัว อำเภอรัษฎา จังหวัดตรัง ปัจจุบันมีจำนวนสมาชิกทั้งหมด สองร้อยยี่สิบสี่ คน มีเงินฝากกับธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร ชื่อบัญชีธนาคารชุมชนบ้านหนองศรีจันทร์ หมู่ที่ ห้า ตำบลหนองบัว อำเภอรัษฎา จังหวัดตรัง โครงสร้างของคณะกรรมการกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านหนองศรีจันทร์ ประกอบด้วยคณะกรรมการ สี่ ฝ่าย คณะกรรมการฝ่ายอำนวยการ คณะกรรมการฝ่ายเงินกู้ คณะกรรมการฝ่ายตรวจสอบ และคณะกรรมการฝ่ายส่งเสริม โดยคณะกรรมการทั้งสี่ฝ่าย รู้บทบาทหน้าที่ของตนเอง และปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเสียสละอย่างเต็มความสามารถ ภายใต้หลักคุณธรรม ห้า ประการ ความซื่อสัตย์ ความเสียสละ ความรับผิดชอบ ความเห็นอกเห็นใจ และความไว้วางใจ ผลการประเมินศักยภาพกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต ตามโครงการเสริมสร้างศักยภาพกองทุนชุมชน และการเข้าถึงแหล่งทุนพบว่ากลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านหนองศรีจันทร์ผ่านเกณฑ์ทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด ตัวชี้วัด จากทะเบียนคุมลูกหนี้พบว่าปัจจุบันกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านหนองศรีจันทร์มีลูกหนี้ทั้งหมด สี่สิบเก้า ราย คิดเป็นจำนวนเงิน เจ็ดแสนห้าหมื่นสามร้อย บาท โดยมีลูกหนี้จำนวน สาม ราย ซึ่งเป็นลูกหนี้ค้างชำระ คิดเป็นร้อยละ หกจุดหนึ่งสอง จากจำนวนลูกหนี้ทั้งหมด อย่างไรก็ตามลูกหนี้ดังกล่าวยังมีการมาชำระเพียงแต่ขาดความสม่ำเสมอ กล่าวได้ว่ากลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านหนองศรีจันทร์ไม่มีหนี้เสียค้างชำระ และจากทะเบียนคุมเงินสัจจะสะสมของกลุ่มเป้าหมายตามโครงการเสริมสร้างศักยภาพกองทุนชุมชนและการเข้าถึงแหล่งทุนจำนวน ยี่สิบห้า คนพบว่ากลุ่มเป้าหมายทั้งหมดมีการส่งเงินสัจจะสะสมอย่างสม่ำเสมอเป็นประจำทุกเดือน และมียอดเงินสัจจะเพิ่มขึ้นคิดเป็นร้อยละร้อย และจากจำนวนกลุ่มเป้าหมายทั้งหมด ยี่สิบห้า คน นอกจากจะเป็นสมาชิกกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตแล้ว ยังมีการสมัครเป็นสมาชิกกองทุนในชุมชนไม่ว่าจะเป็นกองทุนหมู่บ้าน บ้านหนองศรีจันทร์จำนวน สิบหก ราย สหกรณ์สวนยางบ้านหนองศรีจันทร์จำนวน แปด ราย กลุ่มออมทรัพย์สตรีตำบลหนองบัวจำนวน สิบเจ็ด ราย และยังมีการฝากเงินไว้กับธนาคารพาณิชย์ต่างๆ อีกจำนวน สิบเอ็ด ราย คิดเป็นร้อยละร้อยของกลุ่มเป้าหมายทั้งหมด และจากข้อมูลการเข้าถึงแหล่งทุนของกลุ่มเป้าหมายจำนวน ยี่สิบห้า ราย พบว่ากลุ่มเป้าหมายมีรายได้เฉลี่ยเพิ่มขึ้นจากเดิมร้อยละ สิบเอ็ดจุดห้าเจ็ด เมื่อเทียบกับรายได้ก่อนเข้าถึงแหล่งทุน กิจกรรมสาธารณประโยชน์ในรอบปี สองพันห้า ร้อยหกสิบสี่ กิจกรรมร่วมทำบุญเนื่องในวันปีใหม่ ร่วมสมทบทุนเพื่อจัดซื้อของขวัญวันเด็กเนื่องในกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติโรงเรียนบ้านหนองศรีจันทร์ ร่วมทำบุญเนื่องในวันสำคัญต่างๆของหมู่บ้าน สนับสนุนงบประมาณในการซื้อเครื่องดื่ม น้ำมันเครื่องตัดหญ้าในกิจกรรมจิตอาสาของหมู่บ้าน และสนับสนุนถุงยังชีพให้แก่ครัวเรือนที่ประสบปัญหาการแพร่ระบาดของโควิด สองพันสิบเก้า กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านหนองศรีจันทร์มีกิจกรรมส่งเสริมสวัสดิการให้แก่สมาชิก ดังนี้เปิดสมุดออมทรัพย์ให้กับบุตรของสมาชิกแรกเกิดจำนวน สามร้อย บาท จัดวางพวงหรีดแก่สมาชิกและบุคคลในครอบครัวเช่น พ่อแม่บุตรเมื่อเสียชีวิต พร้อมเป็นเจ้าภาพร่วมทำบุญงานศพ มอบทุนการศึกษาให้แก่สมาชิก ปีละสองทุน จำนวนทุนละ ห้าร้อย บาท จัดของขวัญของที่ระลึกให้กับสมาชิกในวันประชุมใหญ่สามัญประจำปี สมาชิกสามารถเบิกค่านอนโรงพยาบาลได้ครั้งละ สามร้อย บาท คณะกรรมการทั้งสี่ฝ่ายร่วมกิจกรรมฝากเงินสัจจะสะสม และพิจารณาการขอกู้ทุกวันที่หนึ่งของทุกเดือน คณะกรรมการมีการจัดประชุมอย่างน้อยเดือนละหนึ่งครั้ง ทุกวันที่หนึ่งของทุกเดือน และมีการจดบันทึกรายงานการประชุมทุกครั้ง คณะกรรมการและสมาชิกไม่น้อยกว่าร้อยละแปดสิบเข้าร่วมการประชุมใหญ่สามัญประจำปี โดยจะจัดขึ้นวันสิ้นปี และมีการจ่ายเงินปันผลให้แก่สมาชิก นอกจากนี้กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านหนองศรีจันทร์ได้พิจารณาคัดเลือกคนรุ่นใหม่คือนางนงนุชคำผุย และนางยุพาแก้วสุขใส ซึ่งเป็นบุคคลที่มีความรู้ความสามารถ มีจิตสาธารณะ มีความเสียสละ พร้อมขับเคลื่อนกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต ให้มีการบริหารจัดการที่ดี โดยมีความสามารถในการจัดทำบัญชี หลักฐานทางการเงิน ข้อมูลสมาชิก รวมถึงเอกสารต่างๆของกลุ่มได้อย่างเป็นระบบ คณะกรรมการและสมาชิกเป็นแกนนำในการจัดกิจกรรมของชุมชน ดังนี้ คณะกรรมการกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านหนองศรีจันทร์ จัดกิจกรรมปันสุขปลูกผัก สวนพลังรัก บ้านวัดราชการ ณ วัดถ้ำวังหมู หมู่ที่ห้า ตำบลหนองบัว ร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาหมู่บ้านอย่างสม่ำเสมออย่างน้อยเดือนละหนึ่งครั้ง มีการอบรมการใช้แอปพลิเคชัน Smart Me เพื่อส่งเสริมให้สมาชิกสามารถจัดทำบัญชีครัวเรือน ร่วมประชุมประชาคมในการจัดทำแผนพัฒนาหมู่บ้าน คณะกรรมการกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตร่วมขับเคลื่อนกิจกรรมวิ่งเพื่อน้อง หนองศรีจันทร์ Super Fun Run และมีการร่วมรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมเนื่องในวันศาสตร์เดือนสิบ ณ วัดถ้ำวังหมู คณะกรรมการกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต เป็นแกนนำในการขับเคลื่อนหมู่บ้านตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยมีนางบุญเรียงวงแก้ว ตำแหน่งรองประธานกรรมการฝ่ายอำนวยการ ซึ่งเป็นประธานกลุ่มอาชีพการทำขนมเดือนสิบของหมู่บ้าน มีความเชี่ยวชาญในการทำขนมเดือนสิบ สามารถถ่ายทอดองค์ความรู้ทางด้านอาชีพที่ตนเองมีความถนัดให้แก่คนที่สนใจ เพื่อประโยชน์ต่อการประกอบอาชีพ นางนงนุชคำผุย ตำแหน่งเลขานุการกรรมการฝ่ายอำนวยการ เป็นครัวเรือนต้นแบบของหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงบ้านหนองศรีจันทร์ สามารถถ่ายทอดองค์ความรู้ทางด้านการเกษตร การทำปุ๋ยชีวภาพ ปลอดสารพิษ นางอนงใจกระจ่าง ตำแหน่งคณะกรรมการฝ่ายส่งเสริม เป็นสมาชิกกลุ่มผ้ามัดย้อมของหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงบ้านหนองศรีจันทร์ สามารถถ่ายทอดองค์ความรู้การทำผ้ามัดย้อม ให้กับกลุ่มที่สนใจมาศึกษาดูงาน รวมถึงคนในหมู่บ้านในการสร้างอาชีพสร้างรายได้ นางบุญรินหนูจันทร์ ตำแหน่งเหรัญญิกคณะกรรมการฝ่ายอำนวยการ มีความเชี่ยวชาญด้านการบริหารจัดการด้านการเงิน และเป็นครัวเรือนต้นแบบในการจัดทำบัญชีครัวเรือน สามารถถ่ายทอดองค์ความรู้ด้านการบริหารจัดการเกี่ยวกับการเงิน และการสอนทำบัญชีครัวเรือน รวมถึงส่งเสริมให้คนในชุมชนจัดทำบัญชีครัวเรือนและส่งเสริมการออม กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตเป็นกลุ่มที่ใช้เงินเป็นเครื่องมือในการพัฒนาคน มีการช่วยเหลือเอื้ออาทรและแบ่งปันซึ่งกันและกัน มีกระบวนการบริหารจัดการเงินทุนเพื่อจัดสรรผลประโยชน์ และจัดเป็นสวัสดิการให้แก่สมาชิก ทำให้ชุมชนมีแหล่งเงินทุนในการประกอบอาชีพเสริม ฝึกให้คนอดทน มีสัจจะ มีวินัยทางการเงิน รู้จักใช้จ่ายเงินอย่างมีเหตุผล เป็นการสร้างภูมิคุ้มกันให้กับครอบครัวและชุมชน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในหลวงรัชกาลที่เก้า กล่าวได้ว่า หากกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตเข้มแข็ง เศรษฐกิจชุมชนก็จะเข้มแข็งและยั่งยืน
Music.